มันไม่ได้อะไรที่จริงแสดงความ สำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะว่าเขาทำให้กับพวกเรานะโดยเฉพาะเราอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยมีอะไรมากมายที่เกิดขึ้นที่ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ พวกเราควรจะสำนึกนะฮะแล้วก็ มีความสำรวมนะแต่เราอาจจะพาครอบครัวไปพักผ่อนไปตากอากาศไปดูวิวไต่ยาไปสนุกสนานกินเหล้าเปิดเพลงดังๆ ผมคิดว่ามันไม่ใช่โอกาสนะครับ แล้วก็ขอให้ พวกเราดูแลสุขภาพให้ดี กินแบบ 70% เราจะเป็นยุทธอย่างเงี้ยรับรองสุขภาพดีแน่เลยใบเตยยิ้มเนี่ยใบเตยกับ หุ่นจะดีมากเลยนะฮะแล้วก็ ถ้าหากว่า เราดูแลสุขภาพดีก็ขอให้พวกเราสุขภาพดีก็ด้วยจากการที่เราต้องดูแลสุขภาพอย่างไรนะฮะออกกำลังกายพอสมควรกินอย่าให้มันเกินกว่าที่เราต้องการนะฮะแล้วก็แน่นอนผมเชื่อว่าปีหน้าพวกเราจะมั่งมีสีสุขจะมีเงินทองเหลือใช้ เพราะว่าพวกเราก็จะรู้จักจะไม่ไปซื้อไปทำนู่นทำนี่ที่ทำให้เกิดการเสียเปรียบแล้วก็ใช้จ่ายเกินตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็หมายความว่าพวกเราก็จะมีความสุขในปีใหม่นี้แน่นอนนะขอให้โชคดีทุกคนครับ
ขอบพระคุณคุณสุนทรมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะและเพื่อสนองนโยบายที่ คุณสุนทรได้ให้เราไว้นะคะในเรื่องของการแต่งกายของพนักงานนะคะวันนี้เรามีต้นแบบหรือตัวอย่างมาให้ดูสักเล็กน้อยนะคะสำหรับพนักงานออฟฟิศนะคะหรือสำนักงานนะคะที่จะแต่งกายและพนักงานปฏิบัติการหรือพนักงานทั่วไปนะคะที่อยู่ในบริษัทของเรานะคะการแต่งกายที่เหมาะสมในปีหน้านี้นะคะเราก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะเราได้ทราบแล้วว่าเราได้มีการ ให้สวมรองเท้าที่ถูกต้องถูกระเบียบนะคะนั่นคือรองเท้าผ้าใบนะคะเสื้อออฟฟิศก็คือเข้าเก็บเข้าในกางเกงหรือกระโปรงนะคะตรงนี้นะคะส่วน เสื้อช็อปนะคะเราก็จะมีแถบที่ชัดเจนขึ้นซึ่งเป็นสีเทาอย่าลืมนะคะว่าเป็นสีเทาซึ่งหลายๆท่านที่ยังไม่ได้เสื้อเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราอาจจะมีข่าวดีเรามีการแจกเสื้อได้แน่นอนนะคะแล้วก็ ลองกางเกงก็ต้องเป็นกางเกงที่สุภาพเราไม่ได้ห่วงห้ามในการใส่ยีนนะคะแต่ก็ขอให้เป็นยีนที่สุภาพนะคะไม่ใช่ยีนแฟชั่นจนเกินไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือรองเท้าผ้าใบ นะคะจะต้องกระชับเท้านะคะแล้วก็ไม่ใช่รองเท้าที่ทำให้เท้าเราเปลือยเพราะมันเสี่ยงต่อความปลอดภัยทั้งหลายนั่นเองและอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวกับความปลอดภัยซึ่งวันนี้เราอาจจะไม่ได้สวมใส่มาแต่ว่าแต่ละแผนกนะคะท่านได้ทราบดีอยู่แล้วว่าแผนกของท่านนั้นควรจะใส่อุปกรณ์ใดนะคะก็ขอให้เราตระหนักกันในเรื่องนี้มากขึ้นนะคะขอขอบคุณแบบทั้ง4ท่านมากนะคะขอบคุณค่ะ ใช่ ค่ะนี่ก็เป็นเบื้องต้นนะคะเราโชว์การแต่งกายเบื้องต้นแล้วนะคะและตอนนี้เราก็เข้ามาสู่พิธีการของเรานะคะก็คือในช่วงเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะเราก็ได้สูญเสีย พระเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะอย่างที่คุณสุธรได้เรียนให้ทุกท่านทราบแล้วนะคะ เหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็ทำให้คนไทยได้จดจำมาจนถึงวันนี้และวันนี้ก็เป็นวัน เรียกได้ว่าเป็นวันส่งท้าย ปีที่โหดร้ายของคนไทย อีกปีหนึ่งนะคะเราจึงขออยากจะขอความ ใคร่ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมกันยืนถวายความอาลัยนะคะให้กับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรเป็นเวลา 89 วินาทีขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมยืนถวายความอาลัยค่ะ ถ้าสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์น้อมศิรการกราบแทบพระยุคลบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทคาร์เปตเมเกอร์ประเทศไทยจำกัด และในช่วงเวลาสุดท้ายนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ นั่งลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันกลับไปทำงานในวันนี้ วันสุดท้ายของปี 2559 ของพวกเรานะคะ เพื่อเป็นการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ เราอยากจะให้ทุกท่านได้ก้มลงกราบนะคะ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 พร้อมๆกัน พร้อมนะคะ กราบค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในการถวายความอาลัยของบริษัทของเราในครั้งนี้แล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีคุณสุนทรไกรตระกูลนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ กรรมการผู้จัดการทั่วไปค่ะ ดร.กฤษณาสุบุญยสถิตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ที่ทำให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีงานเลี้ยงที่สนุกสนานนะคะ แต่วันนี้เชื่อว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตมากค่ะ ที่พวกเราได้ทำเพื่อพ่อหลวงที่สวรรคตและจากเราไปแล้วนะคะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดี และขอให้เรามาพบกันทุกคนในปี 2560 ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปทำงานตามปกตินะคะ ใช้ค่าที่สุดนะคะวันสุดท้ายแล้วนะคะ <laughs> ส่วนในเรื่องของการ